สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้พี่แอดจะมาพาพี่น้องๆทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่วัดพระบาทนะครับ อากาศร่มเย็นมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปขึ้นไปดูพระบาท ของจริงครับ ที่แม่ฮ่องสอนอำเภอปายครับ เชิญครับเชิญ ครับ นี่นะครับนี่คือ วัดพระบาทกำลังสร้างนะครับ เขาเรียกว่าบูรณะเนาะบูรณะนะครับบูรณะนะครับ นี่จะเป็นระฆังถวายนะครับหกมกราคมหกหกนะครับสองห้าหกหกนะครับ นะฮะ เพิ่งสร้างครับตามขึ้นมาเลยครับ มาถึงก่อนที่จะมาถึงนะครับต้องมาไหว้พระบาทก่อนนะครับก่อนที่จะมาดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาชมพระบาทนะครับ ตรงนี้ครับเป็นพระพุทธรูปนะครับของพระบาทนะครับกำลังบูรณะหรือ ปรับปรุงนะครับเป็นสวยงามมากครับตรงนี้นะครับ รอยพระบาทของจริงนะครับก็จะเป็นตรงนี้ครับเชิญครับเชิญ ตรงนี้ครับเป็นพระบาทนะครับนี่ครับ เท้าพระบาทนะครับก็จะเป็นอยู่ ตรงนี้นะครับ แบบนี้เลยครับนี่นะครับ โอเคครับ ไปทีนี้เราก็จะออกไปข้างนอกเนาะ อ่านะครับ อันนี้กำลังซ่อมแซมหรือบูรณะบูรณะอยู่นะครับตอนนี้ครับบูรณะอยู่นะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ได้มารีวิว วัดพระบาท พี่ๆท่านท่านทุกท่านนะครับอยากจะมาดู หรือจะมาเที่ยวนะครับหน้าไฮหน้าหนาวนะครับมาเที่ยวได้นะครับที่ วัดพระบาทจะมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะครับของอำเภอปายนะครับก็แนะนำมาได้เลยนะครับ ครับวันนี้ผมขอจบการรีวิวนะครับวัดพระบาทของอำเภอปายเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ